สวยอมตะจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวเรารู้จักพี่ก็เลยสวัสดีค่ะนี่เลยสาวงามอมตะของเรานะฮะกล่าวถึงงานวันนี้ก่อนแสดงความยินดีกับเวทีทรงเกียรตินิดนึงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็แสดงความยินดีกับเวทีของ Missus Thailand นะคะ ปีนี้ก็โชคดี
อืม
กับทุกๆคนที่ลงสมัครในปีนี้นะคะ คิดว่าเราพร้อมที่จะได้ Missus Thailand คนใหม่แล้ว
อืม
นะคะ ส่วนเอเองก็เป็นอดีต Missus Thailand เมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว
ว้าว
ก็ เป็นความภาคภูมิใจที่แบบว่าเราแต่งงานแล้วมีชีวิตครอบครัวแล้ว
ค่ะ
แล้วยังสามารถที่จะเป็นตัวแทน ระดับโลกได้
อืม
นะคะ
ได้เลย
ก็สาวไทยก็ไม่แพ้ชาติอื่น สวยงามเยอะมาก
จริง
หวังว่าปีหน้าคงจะมีคนเข้ามาสมัครเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเลยนะคะ
ได้เลยอ่ะกล่าวถึงสาวงามในค่ำคืนนี้ก่อนให้ปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่ก่อน
ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนว่า ตั้งใจเต็มที่นะคะ เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด แล้วก็มีความสุขกับทุกก้าวที่กำลังจะก้าวไปในวันนี้ค่ะ
ได้เลยอ่ะเรามาอัปเดตอ่า
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์แล้วก็การทำธุรกิจช่วงนี้ทำอะไรบ้างทำไมถึงยังสวยอยู่เลย
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ พอดีออกกำลังกายทานอาหารคลีน
อืม
แล้วก็เล่น
ค่ะ
TikTok กับลูกสาว
ว้า
ช่องแบมบินี่นะคะ
ว
แล้วก็มี YouTube ของแบมบินี่ แล้วก็ตัวเองก็ ไอ จี ของสาวินีปการนังค่ะ
ว้าวได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ